ไปสายต่อไปนะคะ
ครับ
คุณธัญชนกจากกรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
มีปัญหาอะไรครับ
คดีโกงเจ้าหนี้อะค่ะ มันเป็นอาญาแล้วอะค่ะ
อืม ของเจ้าหนี้
<laughs> โกงเจ้าหนี้แล้วใครโกงอ่ะใครโกงเจ้าหนี้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใครถูก
คือเขาไม่มาศาลเลยอะค่ะ
ใครตกเป็นผู้ต้องหา
อ๋อ หนูเป็นโจทก์อะค่ะ
อืม เราเป็นเจ้าหนี้
ค่ะ
ครับ
เขา
ฟ้อง
แล้วก็
นัดมาศาล
เขา
ลูกหนี้
แล้วเขาไม่มาเลยค่ะ
อืม
เอ่อมันเป็นการกู้ยืมกันหรือเปล่าครับ
เป็นการกู้ยืมค่ะ มีหนังสือกู้ยืมค่ะ คือให้เงินเขายืมไปอะค่ะ เราไม่ได้ปล่อยเงินกู้ค่ะ คือให้เขายืมไปเพราะความสงสารนะคะ แล้วทำหนังสือสัญญากันไว้ แล้วเขาก็นัดว่าจะมาจ่าย แล้วเขาก็ไม่จ่ายทำไม่ทำตามนัด เขาบอกว่าจะขายที่ เออมาใช้หนี้ให้ แล้วเขาก็ไม่ให้อะค่ะ
ทีนี้หนูฟ้องแล้วใช่ไหมฟ้องศาลแล้วใช่ไหมครับ
ฟ้องเรียบร้อยแล้วค่ะ คดีจบแล้วค่ะ
เอ่อศาลตัดสินแล้วให้เขาชำระหนี้ตามสัญญาเงินกู้แล้วเขาไม่ชำระใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่มาเลยค่ะ
เขาไม่ชำระ แล้วไม่ชำระแล้วเราบังคับคดีเขาหรือยังครับขอคำบังคับจากศาลหรือยัง
ยังค่ะ ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ ทำไม่เป็นเลยค่ะ
ศาลตัดสินเมื่อไหร่ครับ
ศาลตัดสินไปเมื่อ วันที่ ยี่สิบหก เดือนธันวาคม หกสิบ นะคะ
โอ้โหผ่านมาตั้งหลายปีแล้วและศาลก็ปกติเวลาศาลตัดสินนี่ก็จะให้จ่ายเสียภายในสามสิบวันไม่ใช่เหรอใช่ป่ะคำพิพากษา
ค่ะ ค่ะ อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ทราบเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีใครได้แนะนำเลยค่ะ ก็ปล่อยให้เขาตายใจเรื่อยมา แล้วก็วันนั้นเอาตำรวจไปค่ะ ไปหาตำรวจค่ะ ไปตามเขาแล้วไม่เจอ ไม่รู้จะตามตรงไหน เพราะว่า เออเขาไม่ได้อยู่ตามในที่อยู่บัตรประชาชนเขาอะค่ะ ค่ะแล้วตำรวจเขาก็เช็คดู
เขาเขา คุณคุณ
เช็คดู แล้วเขาก็บอกให้ไปตรงนี้ตรงนี้เขาพาไปเลยค่ะ มันเป็นหมายจับแล้วอะค่ะ แล้วพอไปจับเขาเจอเขาเขาก็บอกว่าเขาต้องดูแลผู้ป่วย ทีนี้เราก็ไม่เห็นว่าเขามีผู้ป่วยอยู่ในบ้านจริงไหม เพราะว่าหนูยังคุยอยู่กับเขาหน้าบ้าน เขาพูดวันนี้ว่าถ้าจับเขาไปวันนี้แล้วใครจะดู ก็เลยสงสารเขาเขาก็ให้ปากคำกับตำรวจว่าเขาจะ กู้สหกรณ์อะไรมาใช้เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ไม่ทำตามสัญญาค่ะ เขาบอกว่าจะให้สามหมื่นก่อน แล้วก็ให้มาแค่สองหมื่นแล้วก็หายไปเลยอะค่ะ
เขากู้เงินไปเท่าไหร่เนี่ย
แสนสามหมื่นห้าพันค่ะ แล้วเขาได้ใช้มาแล้วหกหมื่นนะคะ
แสนสามหมื่นนะ
แล้วทนายบอกว่าถ้าเขาไม่มีหลักฐานการ
อืม
จะใช้หนี้มาแสดงต่อศาลถือว่าเรียกใหม่ได้เลย แต่หนูก็ไม่ทำอะค่ะ หนูขอแค่ส่วนที่เหลือคืนค่ะ แล้วก็หนูขอแค่ทนายคืนแต่ไปกลับไปกลับจากกรุงเทพไปการเนี่ยสี่เป็นสิบสิบรอบอะค่ะ หนูขอแสนหนึ่งแล้วเขาก็ยินยอมค่ะ แล้วค่ะ
อืม แล้วตอนนี้มันกลายเป็นอาญาเนี่ยที่ออกหมายจับนี่ก็คือยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหนีเจ้าหนี้ใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
คุณไปแจ้งความนี้เออเนี่ยตำรวจถึงตามให้ไงไม่งั้นตำรวจก็จะไม่ตาม ประเภทว่าพอศาลตัดสินปั๊บยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหนีเจ้าหนี้ก็ต้องไปแจ้งความเอาผิดทางอาญามีโทษจำคุก
ค่ะ ค่ะ
สองปีอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้แล้วคุณโทรมาถามต้องการอะไรครับ
ว่าจะให้คุณถนอมช่วยแนะนำมาค่ะว่าดิฉันต้องทำยังไงอะคะ
จริงๆไม่ต้องแนะนำอะไรแล้วครับเพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องหมดทุกอย่างแล้วแต่คุณเนี่ยมีน้ำใจกับเขาไม่บังคับเขา
ค่ะ
ตำรวจก็ไปแล้วเจอตัวแล้วเอาตัวไปโรงพักได้แล้วขังได้แล้วคุณก็ไม่ทำคุณก็ปล่อยเขาไปพอปล่อยเขาไปปั๊บยังจะมาเอาเงินจากเขาอีก
ค่ะ เหรอคะ อ๋อตำรวจเขาบอกให้คุยกันนะคะ
ก็นี่ไงครับมันก็ทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ครับ
เหรอคะ
ใช่ครับวันนี้ต้องกลับไปบอกตำรวจว่าหนึ่งมีหมายจับ
อ๋อค่ะ
แล้วตอนนี้รู้ตัวอยู่ที่นี่ให้มาเอาตัวไปดำเนินคดีใช่ครับอ่ายักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหนีเจ้าหนี้โดนคุกสองปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นก็ต้องบังคับด้วยข้อนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่บังคับข้อนี้ด้วยความเห็นใจของคุณก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
ค่ะก็ ค่ะ
เพราะเขาไม่ชดใช้
ค่ะ
คุณลองดูสิครับลองให้ตำรวจมาเอาตัวเข้าไปใช่ลองให้ตำรวจมาเอาตัวเข้าไปสิครับถึงตอนนั้นเขาอาจจะต้องยินยอม
บ่ายเบี่ยงมาตลอดค่ะ อ๋อ
ในเมื่อในเมื่อจะต้องเข้าห้องขังแล้วอาจจะต้องยินยอมถึงตอนนั้นน่ะเท่าไหร่ก็ต้องหามาคืนน่ะ
ค่ะ
อืมแต่ถ้าคุณยังสงสารเขาอยู่นะ
ค่ะ
ไม่บังคับเขาตามกฎหมายนะเขาก็ลอยนวลอยู่อย่างเงี้ยครับอย่าลืมนะตั้งแต่หกศูนย์มานี่บัดนี้หกห้าแล้วนะ
ค่ะ ค่ะตอนที่ไปกับ ค่ะ
อืม
ตอนที่ไปกับตำรวจตำรวจเขาก็บอกว่าขอดูหมายหน่อยครับผมยังไม่เห็นเลยพอขอดูปุ๊บตำรวจก็บอกอุ้ยเขาบอกอ่าเขาบอกว่าหมายจับจริงๆด้วย
อืม
แล้วเขาก็ให้คุยกันค่ะ
อืม
อืม
ก็ตำรวจเขาอาจจะมีเมตตาแต่อย่าลืมนะการเจอผู้ต้องหาตามกฎหมายตามหมายจับและไม่จับในละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ
อืม ค่ะ และอันนี้เราจะ
โอเคคุณธัญชนกครับไม่
ยึดทรัพย์อะไรเขาได้ไหมคะ
ไม่พูด มันปัญหาว่าแล้วเขามีทรัพย์ให้ยึดไหมอ่ะที่คุณไปแจ้งความโกงเจ้าหนี้อ่ะ
เขามีบ้านมีรถนะคะ แล้วพอโทรไปทวงเขาเขาบอกว่าเขาไม่มีจะให้อ่ะค่ะ
โอเคเอางี้เอางี้ครับคุณธัญชนกครับ มันก็ต้องไปยื่นเรื่องต่อศาลให้ทนายไปยื่นต่อศาลเพื่อขอคำบังคับคดีมายึดทรัพย์ยึดรถเขานั่นแหละครับ
เหรอคะ
ได้ครับ
จะต้องลองไปคุยกับเขาอีกรอบดีไหมคะ
ต้องรีบทำเสียครับไม่
ก่อนจะขอหนังสือศาล
ไม่แนะนำละครับแล้วแต่คุณครับอันนั้นเป็นความสมัครใจนะ
เหรออ๋ออ๋อ อ๋อ
เราพูดไปคุณก็ไปหาว่าเราใจร้ายกับเขาคุณใจดีของคุณคุณก็ทำไปเถอะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าคุณถามว่าจะทำยังไงเนี่ยต้องออกคำบังคับครับขอคำบังคับยึดทรัพย์สินมาขายทอดตลาดเอาหนี้คุณคืนครับ
อ๋อ อ๋อ
อืม
เอ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เอาหนังสือนี่ไปยื่นกับศาลเลยใช่ไหมคะ
อ
หมายจับเนี่ยค่ะ
ได้ครับเอาคำพิพากษาไปอะครับไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับหมายจับ
อ๋อ บอกว่า
คำพิพากษาเนี่ยไปขอคำบังคับให้ทนายความก็ไปยื่นให้บังคับเลยบังคับยึดทรัพย์เขาไงครับ
อ๋อ อืม อ๋อคำพิพากษา
โอเค
อืมทนายไม่ได้ให้มานะคะมีแต่อันเนี้ยแล้วทนายเขาก็
เอาคุณคุยกับทนายนั่นแหละครับ
อืม
เหรอคะ
ไปคุยทนายไปคุยทนายถ้าไม่มีก็ไปคัดคำพิพากษาได้ครับ
อืม
โอเคนะไม่พูดยืดยาวแล้วนะครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะคุณธัญชนกนะคะ
ครับสวัสดีครับนะ เอาตามนี้ครับ